รถคันนี้เป็นรถมือสองที่ลูกค้าเพิ่งซื้อมา สภาพภายนอกอาจดูพอใช้ได้ แต่พอเปิดประตูเข้ามาจะมีกลิ่นอับและกลิ่นบุหรี่ติดอยู่ทั่วคัน ด้วยความที่เป็นเบาะผ้ากลิ่นจะฝังลึกอยู่ในเส้นใยถ้าล้างแบบทั่วไปหรือแค่ฉีดสเปรย์กลบกลิ่นปัญหานี้จะไม่หายแน่นอน วันนี้ลูกค้าเลยตัดสินใจนำรถเข้ามาฟื้นสภาพแบบจริงจังด้วยโปรแกรม Full Detailing โปรแกรมที่จะรื้อทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้รถกลับมาพร้อมใช้งานอย่างสบายใจครับ เริ่มต้นด้วยการถอดอุปกรณ์ภายในรถออกทั้งหมดทั้งเบาะพรมและชิ้นส่วนที่สามารถถอดได้เพราะกลิ่นบุหรี่และกลิ่นอับมักจะสะสมอยู่ใต้พรมและตามซอกที่มองไม่เห็น เราจะเริ่มทำความสะอาดที่พรมพื้นเลยครับ เป็นแหล่งสะสมกลิ่นอับอันดับต้นๆ เราฟอกลึกทุกเส้นใยดูดเอาน้ำสกปรกกลิ่นและคราบฝังแน่นออกมา ช่วยลดกลิ่นอับได้อย่างชัดเจน ในส่วนเบาะผ้าจะดูดกลิ่นไว้แน่นมาก เราจะฟอกเบาะทุกตำแหน่งทั้งผิวหน้าขอบและรอยต่อ ล้างกลิ่นที่ฝังอยู่ในเนื้อผ้าไม่ใช่แค่ล้างผิวด้านบน ลองสังเกตจากฟองสีขาวกลายเป็นฟองสีเทา นี่แหละครับคือเชื้อโรคที่อยู่ในผ้าควันบุหรี่กลิ่นจะลอยขึ้นไปเกาะที่หลังคา ถ้าไม่ฟอกกลิ่นจะวนอยู่ในรถ เราฟอกหลังคาแบบแห้งช่วยลดกลิ่นสะสมได้อย่างมาก ขอบประตูและแผงประตู เป็นจุดที่มีคราบฝังแน่นเกาะอยู่ได้ง่าย เราล้างและขัดทุกซอก ช่วยลดแหล่งสะสมเชื้อโรคและช่วยให้รถดูน่าใช้อย่างชัดเจน คอนโซลหน้าและพวงมาลัยเราจะฟอกคราบเหนียวคราบมันให้ผิวกลับมาสะอาดไม่เหนียวและดูใหม่ และเมื่อทำความสะอาดชิ้นส่วนภายในเสร็จทุกอย่างแล้ว เราจะทำการเช็ดพื้นตัวถังเพื่อนำคราบสกปรกออก และมาต่อที่ภายนอกกันเลยครับ เราจะเริ่มด้วยการทำความสะอาดล้อและซุ้มล้อ จุดนี้มักจะมีดินโคลนและคราบยางมะตอยเกาะอยู่เป็นจำนวนมาก เราล้างเพื่อกำจัดคราบสกปรกจากภายนอก และล้างล้อทั้งด้านในและด้านนอกช่วยให้รถสะอาดรอบด้าน ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการล้างห้องเครื่อง ขั้นตอนนี้เราจะล้างแบบปลอดภัยต่อเครื่องยนต์ ช่วยลดฝุ่นและคราบสะสม เพิ่มความพร้อมในการใช้งาน ขั้นตอนต่อไปการล้างภายนอกแบบ detailing จะเก็บคราบฝุ่นคราบสะสมจากการใช้งานเดิม และเตรียมผิวรถสำหรับการขัดสี ขั้นตอนนี้เราจะขัดปรับสภาพผิวสี ช่วยลดความหมองและรอยสะสม จากนั้นเราทำการเคลือบสีเพื่อช่วยเพิ่มความเงาและป้องกันสีรถในระยะยาว เมื่อเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วเรามาดูผลลัพธ์พร้อมกันเลยครับ จากรถมือสองที่มีกลิ่นอับและกลิ่นบุหรี่ติดแน่น วันนี้รถคันนี้กลับมาสะอาดสดชื่นพร้อมใช้งานแบบสบายใจ นี่คือเหตุผลว่าทำไมรถมือสองควรทำ full detailing สักครั้งก่อนใช้งานจริง จะช่วยให้เจ้าของรถสามารถใช้งานรถได้อย่างสบายใจ ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ รถมีกลิ่นอับกลิ่นบุหรี่ติดแน่น หรืออยากฟื้นสภาพรถมือสองให้กลับมาเหมือนใหม่ โปรแกรมนี้คือคำตอบของการดูแลรถอย่างจริงจัง สนใจสอบถามรายละเอียด หรืออยากให้เราประเมินสภาพรถก่อนทำทักเข้ามาได้เลยครับ เราพร้อมดูแลรถของคุณให้กลับมาสะอาดสดชื่นและน่าใช้อีกครั้ง สนใจจองคิวคลิกลิงก์บ้านเขียวหน้าโปรไฟล์ได้เลย